ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับก็วันนี้อยู่เกมวันพั้นแมนในเซิร์ฟจีนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูด้านของ skill ของกาโร่นะครับซึ่งกาโร่เนี่ยมันเป็นตัวที่ damage โคตรแรงนะครับแล้วก็มี skill การไล่ล่าแล้วก็สามารถทำกระดูกหักสีทองได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โคตรดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปให้ดูนะครับซึ่งก็ในการ์ตูนนะครับก็คือกาโร่เนี่ยมันจะเป็นมนุษย์นะครับที่อยากกลายเป็นปีศาจแล้วก็ตั้งตัวเองขึ้นมาในการไล่ล่าฮีโร่นะครับก็ไม่ว่าเป็นฮีโร่ระดับ S เนี่ยกาโร่เนี่ยมันก็เคยตบมาแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีฮีโร่ระดับ S บางตัวนะครับที่กาโร่เนี่ยมันสู้ได้สูสีนะก็คือถ้ามันเจอฮีโร่เนี่ยมันก็จะเข้าโจมตีทันทีนะครับนะประมาณนี้เนาะ มาดูทางด้าน skill ของกาโร่แล้วกันนะครับกาโร่นะครับเริ่มที่ passive เลยเนาะ passive ของมันนะครับจะเป็นการโจมตีฮีโร่เพียงตัวเดียวนะครับแล้วก็โจมตีถึง120 พลังนะครับของตัวเองเนาะแล้วก็มีโอกาส 100% เลยนะครับที่จะติดทางด้านของกระดูกหักสีทองซึ่งไม่ว่าจะเป็นเราไปโจมตีไม่ว่าจะเพื่อนเราตัวไหนไปโจมตีนะครับมันก็จะบวก damage ไปอีก 100% นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีเลยนะตีแล้วติดกระดูกหัก 100% เนี่ย ถือว่าเป็นทีม damage จัดๆเลยนะครับ นะตีถ้าไม่ว่าจะตีใครก็คือจะติดกระดูกหักแล้วก็ถ้าเพื่อนไปตีก็จะบวก damage อีก 100% นะครับประมาณนี้ มาทางด้านของ skill ultimate นะครับก็ใช้ลูกไฟ2ดวงครับโจมตีเป้าหมาย ทั้งหมดนะครับ 100% แล้วก็โจมตี5ครั้งนะครับเป็นการ combo เนาะแล้วก็มีโอกาส 100% เลยนะครับที่จะติดกระดูกหักสีทองเนี่ย3ตัว แล้วก็ถ้าเพื่อนเราเนี่ยไปตีนะครับก็คือมันจะบวก damage ไปอีก 130% นะครับถ้าตีพวกกระดูกหักนะครับประมาณนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ buff ทีมได้ดีมากแล้วก็ burst damage ได้ดีครับเพราะว่า burst damage ทั้งทีมนะครับก็เหมือนกับพวกอะตอมิกนะ ผมว่ากาโร่เนี่ยดีกว่าอะตอมิกเยอะเลยนะครับ มาดูทางด้าน skill นี้บ้างนะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill หลักของกาโร่เลยนะเพราะว่ามันเป็น skill ที่โคตรจะดีนะครับเป็นการไล่ล่านะครับก็มันมีโอกาส 40% นะครับที่ว่าเพื่อนเราโดนโจมตีแล้วเนี่ยกาโร่เนี่ยมันจะไปไล่ล่านะครับก็คือการโจมตีกลับนั่นแหละนะครับแล้วก็จะโจมตีด้วย damage 80% ของตัวเองนะครับ ก็มีโอกาส3ครั้งใน turn นั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฮีโร่นะครับถ้าฮีโร่เนี่ยมันมาโจมตีเพื่อนเรานะครับมีโอกาส 100% เลยนะครับที่กาโร่เนี่ยจะไปโจมตีกลับนะครับ ก็คือมันเป็นตัวที่แก้ทางพวกฮีโร่ได้ดีมากก็คือถ้าเป็นปีศาจมาโจมตีเพื่อนเราเนี่ยก็โอกาสแค่40แต่ว่าถ้าเป็นฮีโร่มาโจมตีเพื่อนเราเนี่ยโอกาส 100% นะครับที่กาโร่เนี่ยมันจะสวนกลับนะครับแล้วก็ถ้ากาโร่เนี่ยมันโดน burst damage ชุดเดียวตายนะครับมันจะมีโอกาสฟื้นคืนชีพด้วย damage ด้วยพลังชีวิตอีก 30% นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ป้องกันพวกด้วงได้เลยแบบนี้ได้นะครับคือป้องกันตัว burst อะพวกด้วง แล้วใครอะ อีกหลายตัวเลยนะครับมันมีตัว burst damage เยอะนะครับก็สามารถกันได้นะครับสามารถฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาได้นะก็เป็นฮีโร่ที่โคตรจะเก่งนะฮะแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยจะสงสัยนะครับว่ากาโร่เนี่ยมันสามารถนำลงไปทางด้านของ PVP ฝั่งปีศาจได้ไหมเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่อยากไม่ใช่เพราะมันเป็นมนุษย์ที่อยากกลายเป็นปีศาจนะครับผมขอสรุปตรงนี้เลยนะครับว่ากาโร่เนี่ยไม่สามารถลงทางด้านของฝ่ายปีศาจได้นะครับก็ลงได้แต่ฝ่ายของมนุษย์นะครับเพราะว่ากาโร่เนี่ยมันเป็นมนุษย์นะครับสังเกตจากนี่ครับรูปหมัดนะครับเป็นมนุษย์แล้วก็มาดู status พื้นฐานของกาโร่นะครับกาโร่นะครับ status พื้นฐานทางด้านของ damage เนี่ยอยู่ที่408ครับเลือดเนี่ยอยู่ที่ 2,003 นะครับความเร็ว 99 นะครับเทียบกับอะตอมิกแล้วอะตอมิกเท่าไหร่นะครับอะตอมิก damage น้อยกว่าอีกนะ กระบองเหล็กละน้อยกว่านะครับก็กาโอ้ย ตัวนี้เยอะกว่าไง โอ้เยอะกว่าเยอะเลยแต่ว่ายังไงก็กาโร่เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากครับเอาไปเสริมพวกทีม เอาไปเสริมทีมอะไรก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ burst ทางด้านของกระดูกหักนี่แหละนะครับที่เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับโดย skill ของการโจมตีปกติของมันด้วยนะครับที่ติด 100% นะครับแล้วก็ ultimate นะครับติด 100% 3 ตัวนะครับคือเป็นตัวที่ดีนะครับเพราะว่า burst damage ทั้งชุดแล้วก็ติด3ตัวโอ้โห มันค่อนข้างเก่งเลยแหละนะครับเพราะว่าเพื่อนไปตีก็บวก damage อีก 130% นะครับเป็นตัวที่ดีนะประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะมารีวิวให้จบๆไปทางด้านของเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่ครับเพราะผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเกมวันพั้นแมนอีกไง ก็คือตอนนี้เนี่ยผมรอทางด้านของเกม Fairy Tail เนี่ยเปิดนะครับก็กะจะย้ายจากวันพั้นแมนไป Fairy Tail อ่ะก็อีกตัวหนึ่งต่อไปนะครับที่ผมจะรีวิวก็คือทางด้านของไอ้นกยูงตัวนี้นะครับก็ใครที่รู้ว่ามันชื่ออะไรเนี่ยช่วยเม้นบอกผมไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทางด้านของ Genos ร่าง SSR ครับแล้วก็ ตัวนี้ครับที่ผมจะรีวิวเนาะก็เห็นคนไม่ค่อยมีคนรีวิวนะครับประมาณนี้แหละนะครับที่จะรีวิวนะครับใน อีกกี่ part 2 part นะครับก็จะหมดของวันพั้นแมนละนะครับประมาณนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับผมสุ่มทางด้านของเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ได้ด้วงมานะครับก็ถือว่าดีนะครับเป็นอาชูล่าคาบุโตะนะตัวมันเป็นของเซิร์ฟจีนไงไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับเซิร์ฟไทยผมยังสุ่มไม่ได้ <laughs> เซิร์ฟไทยแม่งสุ่มไม่ได้นะ มาสุ่มได้เซิร์ฟจีนนะครับก็ถือว่าดีนะก็คือถ้าใครที่มันอยากได้ฮีโร่เก่งๆเนี่ยควรจะเติมไปนะครับ นะประมาณนี้ อ่ะลงด่านดีกว่าครับ ไปเล่นด่านดีกว่าก็คือถ้าถามว่ามีคนเคยถามผมนะครับว่ากาโร่กับทางด้านของซอมบี้แมนตัวไหนเก่งกว่ากันซึ่งมันเก่งกับคนละแบบนะครับมันก็ อยู่ที่ทางด้านของทีมเราด้วยแหละนะครับว่าทีมเราเนี่ยมันขาดอะไรถ้าทีมเรามันอยากได้ตัวยื้อเนี่ยก็ซอมบี้แมนเนี่ยยื้อได้ดีมากครับมันตายเกิดเยอะนะครับแต่ว่า กาโร่มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีครับเป็นตัวที่ burst ดีแล้วก็เป็นตัว buff ทีมทางด้านของพวก damage อย่างเงี้ยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดกระดูกหักแล้วก็ตี damage เพิ่มนะครับมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีที่เจาะพวกแท้งอะไรอย่างงี้ได้อยู่นะครับก็เป็นตัวที่ดีนะครับควรเอามาแทนอะตอมิกนะจริงๆแล้วผมคิดว่าแทนอะตอมิกดีกว่าครับ ไป ตีไปเรื่อยๆ <laughs> ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้กะจริงจังกับเกมวันพั้นแมนในเซิร์ฟจีนนะ เพราะว่ายังไงเราก็ อ่านไม่ออกอะนะครับ มัน ไม่อินนะครับ มันไม่มันเหมือนเซิร์ฟไทยจริงๆเลย ชื่อผ่าน เก็บของมาได้ ซึ่งผมจับตัวนี่มันขาดอะไรวะเนี่ย ชื่อ ไป <laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมไปลง PP ดีกว่าวะ ไปลง PP ดีกว่ามั้ง PP ไม่ได้ เอาดวงโจมตีไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยจะมีแล้วนะสำหรับเกมวันพั้นแมนนะครับ ก็เป็นการรีวิวตัวละครอะไรอยู่งี้แหละนะ ก็คงจะต้องเปลี่ยนจากเกมวันพั้นแมนไปเกมอื่นแล้วนะครับ ชึบชึบชึบเอ้ย เอา skill ของด้วงกับ อะตอมิกพอเอ้ยไม่ใช่อะตอมิก จีนอสพอนะครับ โอ้ยจีนอสไม่ต้อง ulti ละ บับ ไซตามะมาครับเรียบร้อย ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็เล่นให้มันถึง8นาทีเฉยๆนะครับจะใส่โฆษณานะ ชึบออกไป ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับเซิร์ฟจีนก็ไม่ได้ต่างจากเซิร์ฟไทยมากนะครับก็แค่มีตัวละครที่มากกว่าเท่านั้น นะครับใครที่เล่นเซิร์ฟไทยอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเซิร์ฟจีนนะ เพราะว่ามาก็ไม่ต่างกันนะครับ คล้ายๆกันแหละนะครับ step การเล่นนะครับเล่นเซิร์ฟไทยก็ อ่านง่ายมันกว่าครับ ชึบรับของ ผมก็น่าจะเล่นเซิร์ฟจีนอีกไม่นานแหละนะครับก็รีวิวตัวละครให้มันหมดไปแล้วก็ ค่อยกลับไปเล่นเซิร์ฟไทยดีกว่านะครับเซิร์ฟไทยเนี่ยผมก็กะจะปั้นให้มันเก่งๆนะแต่ว่าต้องเติมเยอะ นะครับผมก็เติมเซิร์ฟไทยไปอยู่นะแต่ว่ามันก็ยังไม่เก่งไปไหนเลยคือมันสุ่มตัวละครไม่ได้นะครับคือถ้าจะเก่งของเกมวันพั้นแมนนี่ก็คือมึงต้อง ขออภัยในคำหยาบครับคือเพื่อนเนี่ยต้องมีตัวละครระดับ SSR นะครับมันถึงจะเก่งขึ้นมาหน่อย นะไม่งั้นมันก็สู้ใครไม่ได้นะครับไม่งั้นมันก็ ถ้ามี SSR ทั้งทีมก็คือจะขึ้นอันดับได้ง่ายหน่อยนะครับประมาณนี้ โอเคไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม